เอกภรรยากัปตันโพสต์เดือดถูกแอบอ้างนำรูปครอบครัวไปใช้ เอกบุษกรภรรยาคนสวยของกัปตันภูทะเนศเดือดโพสต์ผ่านไอจีระบุว่า ครอบครัวเราขอแจ้งว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนมซิแคเชอร์ค่ะ ที่กัปตันเอกและดินถูกนำภาพและคลิปวิดีโอจากการถ่ายโฆษณาพีเดียชัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นำมาดัดแปลง และโปรโมทนมยี่ห้อซิแคเชอร์เราสามคนขอแจ้งว่าเราไม่รู้จักสินค้านี้ไม่เคยทดลองดื่มและไม่ได้เชื่อมั่นในความปลอดภัย จึงขอแจ้งทุกๆคนที่เห็นโฆษณานี้ว่าพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และขอให้ทุกคนอย่าสนับสนุนการกระทำเช่นนี้อย่าอุดหนุนสินค้าซีแคเชอร์ ที่ทำการละเมิดอย่างโจ่งแจ้งขนาดนี้ค่ะดินเป็นเยาวชนแต่คุณนำภาพของดินรวมถึงเอกและพี่กัปตัน นำไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตเราขอให้คุณระงับการใช้ภาพและคลิปเหล่านี้ในทันที หยุดการลงโฆษณาและลบออกจากทุกช่องทางทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากยังพบเห็นภาพและคลิปในสื่อต่างๆอยู่เราจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนช่วยกันกด report เพจ Facebook ที่ชื่อซิแคเชอร์เกาชี่นมเพิ่มความสูงสำหรับเด็ก นำเข้าจากอเมริกานะคะทาง เอฟ บี ไม่สามารถ action อะไรได้หากไม่มีคนมาก report กันจำนวนมาก รบกวนทุกคนด้วยนะคะหรือใครสามารถช่วยเหลือครอบครัวเราเพิ่มเติมโดยการโทรไปแจ้งให้ซิกาเคียว ระงับการเผยแพร่ภาพของครอบครัวเราได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หก แปด หก สี่ สาม แปด ห้า ซึ่งเป็นเบอร์ call center ของทางแบรนด์ได้โดยตรงจะขอขอบพระคุณเป็นยิ่งเลยค่ะ ขอความเห็นใจจากทุกคนนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือขอทุกคนอย่าสนับสนุนสินค้าที่ทุจริตแบบนี้นะคะ และขอบคุณทุกคนคนที่ช่วยกันแจ้งเข้ามา และขอบคุณทุกๆฝ่ายที่เอกพยายามประสานอยู่ใน สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ